ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
95 บาทหนู
อืม500ค่ะ
มีตังเศษบ้างไหมล่ะป้าไม่มีทอนหรอก
เดี๋ยวลองหาดูนะคะ มีแต่ไม่ครบอะค่ะ มีอยู่แค่ประมาณ75 บาทอะค่ะ
75เหรอ
ใช่ค่ะ เอาของออกก็ได้ค่ะ
งั้นเอาออกเหรอ งั้นน่ะมะระ15 บาทเอาออกอะงั้นเหลือ80 บาทก็ได้หนู
ป้าตังค์หนูก็ยังไม่พออะลดให้5 บาทได้ไหมหนูมี75 บาทเอง
โอ้ยหนู ช่วงเนี้ย ผักอะราคาแพง5 บาท ป้าก็ลดให้ไม่ได้หรอก
โอ้ป้าถ้าลด5 บาทลดให้ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว
เฮ้ย ไปจริงเว้ยไอ้หนูไอ้หนู มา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 ป้ามีเงินทอนแล้วแหม
เออก็แค่นี้แหละ ของซื้อของขาย ป้าไม่อยากได้เงินหรือไงจะกักเงินทอนไว้ทำไมอ่ะ